คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับเพื่อนๆเราก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์ที่จะเป็นช่วงเวลาที่เพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่มันไม่ 100% นะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เพื่อนๆ คือผมเนี่ยเวลาสมมติว่าเล่นเกมไหนอ่ะแล้วแบบว่าสมมติว่าซ้ำสักรอบสองรอบ แล้วแบบว่ามันเข้ามันได้นะ ขยี้จะขยี้ให้เละเลย เพื่อนๆลองไปดูแบบว่าไปดูคลิปในช่องของผมนะ คือแบบถ้ามันปล่อยมารัวๆอย่างเงี้ยแบบโอ้ยผมสาดจะสาดให้ยับเลย อันนี้เปิดแบบว่าเปิด sample ไปก่อน แต่มันก็มีโอกาสลุ้นเข้า scatter นะทำเป็นเล่นไปนะ แล้วก็เรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ ไปข้างในดีกว่า <coughs> โอ้ทรงดีนะเนี่ย แต้มคูณท่วมๆเก็บไปเยอะๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเก็บไปก่อนเก็บก่อนเก็บคูณไปเยอะเบาๆกรุบกริบ900ตีกลมๆไป1,000แม่งเลยโอ้โหแจ่มนะคูณมาที2ตัว3ตัว2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยโอ้ยตะเคมาช่อง2แล้วมึงมันไม่มาไงเสียวนะคูณแม่งมาเยอะๆอย่างเงี้ยแม่งไม่ค่อยจะเข้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยยังได้ไม่สุดหืมหืมหืมทำไมเอไม่ลงมาช่อง2ชิบหายซื้อ 1,500 กำไร 3,000 แล้วอะ แจม แจมอีก แจมเยอะๆหมดห่า โบบะปะล่ะ โอ้โหแม่งมาตะคูณ โอ้หัวจะปวด แต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ได้แบบว่า ท่วมๆเลยอ่ะโอ้ยพอแล้วถอยก่อนถอยก่อนเราจะแบบว่าสมมติได้นะเราจะเว้นไปช่วงๆเว้นช่วงเวลาเว้นหน่อยเว้นหน่อยเว้นหน่อยโอเคครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของผมต่อๆไปนะครับ แล้วก็เรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับคือ เราอยู่กันเยอะครับอยู่กันเป็นร้อยคนเลยแล้วก็คือเราจะแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าสมมุติว่าเพื่อนๆท่านอื่นเนี่ยเขาไปเล่นเกมอื่นมาแล้วแบบว่าเขาแตกแบบหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบอกว่าเอ้ยช่วงนี้เวลานี้เกมนี้แตกนะแล้วก็จะมีบอกช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ ก็จะมีหลายๆค่ายนะครับ PG PP Joker คือมีครบเลยนะครับแล้วก็จะคอยเตือนกันนะครับว่าถ้าเกมไหนแข็งก็เอ้ยควรเลี่ยงกันก่อนนะอะไรประมาณนี้ หากสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับโดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ โอเควันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาต่อรอบหน้านะครับวันนี้ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย